สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยกับดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
น้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนนะคะ ก็นำเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม
ใช่ พบกับเราก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยเนาะ
อ่า ใช่แล้วนะคะ เราจะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องใหญ่อะสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยรู้อ่าเราก็มีมาบอกกันแบบไม่ซ้ำเรื่องเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อืม ใช
ในทุกๆวัน
่ เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงเนาะเอ่อที่ควรรู้ที่ต้องแบบว่าดูแลรักษากัน
อ่า ใช่ เรื่องสุขภาพร่างกาย ใช่แล้ว
ยังไงหรือว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะก็จะมีแบบว่าสาระดีๆอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ อ่าสำหรับว่าผู้หญิงทุกคนเนาะถ้าแบบว่าใครแบบว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรเนี่ย มาดูรายการเรารับรองครบเครื่องนะคะ
อืม ใช่
รู้หมดแน่ๆ
ค่ะ
เออโดยที่แบบว่าไม่ต้อง
ครบเครื่องมีทั้งกะปิทั้งพริกทั้งเออ
เอ่อตามโขลกไม่ใช่ อันนั้นเครื่องคนละเครื่องกันแล้วค่ะน้ำ
อ๋อคิดว่าตำเครื่องอย่างนั้น
อ่า หิวแล้วสิอ่า แต่วันนี้นะคะแนทก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากกันแล้ว
<laughs> ประมาณนั้น ค่ะ อื
แต่อันนี้เป็นเคล็ดลับความสวยความงามความสะอาดภายใต้สะดือนั่นเองอ่าน้ำมีปัญหาใต้สะดือปะคะ
ม อืมค่ะ ฮะใต้สะดือเหรอ
อ่าเช่นพวกแบบหัวเข่าอะไรอย่างนี้ข้อเท้า
อ๋อ คือมันเคลื่อนอยู่อ่ะมันมันแบบว่าเดินเดินไม่ค่อยสะดวก
อ๋อไม่ใช่ค่ะใต้สะดือลงมาอีกนิดนึง
อ๋อตรงตรงนั้นเหรอ เออ
ตรงน้องสาว
น้องสาวใช่ไหม
อ่าน้องสาวที่รักของเรานั่นเองนะคะ เขาบอกว่าสุขภาพทางเพศนะคะการดูพื้นที่หว่างขาเรื่องสาวๆเนี่ยอายใช่ไหมที่จะถามคนใครๆทำแม้กระทั่งคุณหมอ
ค่ะ ใช่ อยากจะไปหาคุณหมอสักครั้งหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะอายแบบว่ามีปัญหาตรงภายในบ้างล่ะมีปัญหา
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
อ่าในส่วนของน้องสาวบ้างล่ะเออจะไปคุยกับคุณหมอเนี่ยถ้ายิ่งถ้าเกิดคุณหมอเป็นผู้ชายเนี่ยก็ยิ่งจะไม่กล้าพูดใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ เคยอยากจะไปหาคุณหมอใช่ไหมน้ำรู้ แต่ว่าพอคุณหมอหล่อปุ๊บกลับเลย ไม่กล้า
มีเพื่อนคนนึงเขาเคยเขาเขาเป็นแบบว่าตกขาวเยอะแล้วเขาแบบว่าอายที่จะแบบไปคุยกับคุณหมอแล้วเขาบอกว่าพอตกขาวเยอะแล้วมันจะรู้สึกแบบว่าคันไงเออ
ค่ะ จริงเหรอ พอตกขาวปุ๊บเราก็เอาสีแดงผสมมะมันจะได้เป็นสีชมพู
ไอ้บ้า
ตกชมพู เอาไม่ได้เหรอ
อันนี้ฉันพูดนี่สาระ
ไม่ชอบสีชมพูอ่ะโอเคสาระสาระ
เออแล้วพอแบบว่า
ค่ะ
ตกขาวแล้วมันรู้สึกคันแล้วจะไปหาคุณหมอก็แบบไม่กล้าเออไม่กล้าให้คุณหมอตรวจภายในแล้วแบบส่วนมาก
เออ เพราะมันต้องแบบว่าอ้าหลายอย่างใช่ไหม
จะเป็นคุณหมอผู้ชายด้วยแล้วเพื่อนก็แบบเฮ้ยฉันไม่รู้จะพูดว่าไงฉันไม่รู้จะเริ่มต้นว่าไงดีเออ
อืม อืม
เนาะก็แบบว่าที่จริงมันต้องปรึกษาคุณหมออยู่แล้ว
ใช่
แต่จริงๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ข้างหน้าเรานะก็สามารถช่วยได้
ค่ะ ช่วยได้อย่างดีเลยทีเดียว
เอออันนี้เป็นเกี่ยวกับภายในเลยบอกว่าช่วยในเรื่องของผู้หญิงที่ตกขาวหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติเนาะ
ค่ะ อ่า อ่าแบบว่าช่วยในเรื่องภายใน
เออหรือว่าหน้าท้องกลมอะไรประมาณนี้หรือคนที่เออเวลาเป็นเมนเนี่ยชอบปวดท้องประจำเดือนเนี่ย
อืม อ่า
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ
บี วัน ของเรานั่นเองสามารถช่วยคุณได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่วันนี้แนทยังมีสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกคะ
ตอนนี้ก็แบบ ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากรู้เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับว่าภายใต้สะดือของเราว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าบางคนไม่กล้าไปหาหมออ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีสิ่งแบบเป็นลับเป็นเหมือนที่ลับอะไรอย่างเงี้ยที่บางคนยังไม่รู้แล้วก็ควรรู้
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เป็นความลับเนาะเออ
ใช่เพื่อที่แบบว่าจะให้เราได้ดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีนะคะวันนี้นั้นมีมาบอกกันนะว่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
อ่านะคะเริ่มอย่างแรกนะคะความลับที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะอาจจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลง
ใช่ตัวนี้มีสิทธิ์เกี่ยวเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
อืม จริงเหรอ
วัยวัยเจริญพันธุ์หรือว่า
อ่า
วัยที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ย
ใช
อืมตั่วนี้ก็เป็นได้
ใช่แล้ว
ไม่ เพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่สามารถทำให้ ความสัมพันธ์
ลดแบบว่าอ้าวเขาเรียกว่าอะไรความสมรรถภาพในความต้องการทางเพศลดล่งนั่นเองอ่านะคะเขาบอกว่าสำหรับวัยเจริญพันธุ์และผู้หญิงในวัยประจำเดือนเนี่ยที่ใช้แบบเม็ดยาเม็ดคุมกำเนิดแบบขนาดว่ามากเกินไปหรือว่าใช้อยู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วยในควบคุมอาการต่างๆเนี่ยเพราะว่าอาการร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนเนี่ยมันจะช่วยทำให้อารมณ์สมรรถภาพทางเพศเนี่ยลดลงได้นะเออ
ลดลงเออ ใช ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราก็ต้องแบบว่าระวังนิดนึงอาจจะใช้ในแบบว่าปริมาณที่แบบว่าพอเหมาะเออ
พอเหมาะ หรือว่าถ้าไม่ก็ถ้าเกิดยังไงก็ต้องปรึกษาคุณหมอแต่ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนยาคุมเหมือนกัน
ใช่ นะคะไม่ใช่บางคนนะคะลดอารมณ์ทางเพศไม่ได้แต่ว่าไปลดยาแทนอะไรอย่างนี้มันก็
หรือว่า
<laughs> ไม่ใช่อีกนะ
<laughs> ตลอดตลอดเลย
เอออันนั้นเกินไปเนาะนะคะ
แต่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนก็ได้นะคะเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดโดยการไปใส่ห่วงแทนหรือว่าเปลี่ยนเป็นวิธีอื่น
ค่ะ ใส่ห่วง
นอกจากการกินมันจะมีการคุมกำเนิดด้วยการใส่ห่วงไง
อ๋อเธอรู้ได้ยังไง
เออ ฮะก็ศึกษาสิคะแนทเอ
ฉันไม่รู้เลยนะใส่ห่วงห่วงอะไรว่าห่วงยางเหรอ
อ ฮะ อันนี้อันนี้เราว่าแนทกลับบ้านแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลนิดนึงนะคะเออ
เออ โอเคโอเคค่ะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่รู้จริงๆเนาะ
ค่ะ
โอเคมาความลับที่สองนะคะการหลีกเลี่ยงเซ็กส์จะทำให้เซ็กส์ที่เจ็บปวดเนี่ยยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น
อื
อ่าก็คือเขาบอกว่าผู้หญิงจำนวนมากนะคะเชื่อว่าการงดร่วมเพศแล้วก็
ม ค่ะ
ให้ทำให้ช่องคลอดเนี่ยได้เป็นการพักใช่ไหมจะเป็นวิธีที่สุดกับการเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะกับการจัดการที่ทำให้เซ็กส์เนี่ยเจ็บปวดก็คือเหมือนเชื่อว่าถ้าการที่พักหยุดไม่มีเซ็กส์ไปเนี่ย
อืม อืม
เออจะทำให้แบบว่ามันเจ็บปวดน้อยลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าตรงกันข้ามเลยนะคะก็คือเหมือนว่าถ้าการหยุดมีเซ็กส์เนี่ยจะทำให้แบบเหมือนการกลับมาเริ่มอีกครั้งยากยิ่งกว่า
อืม กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนี่ยมันยากแล้วมันจะทำให้ยิ่งเจ็บกว่าเดิม
เหมือน อาใช่เหมือนเหมือนเราใช้งานอะไรไปบ่อยๆจริงๆมันก็ไม่ได้ช่ว่ยให้สึกหรอเท่าไรแต่มันจะทำให้เหมือนเราไม่ได้ใช้งานไปมากๆถูกเปล่า
อืม ใช อืม
เออมันจะทำให้เหมือนมันไม่ไม่ได้มีการออกอะเออไม่มีการออกกำลังกาย
ยิ่งเจ็บไปกว่าเดิมแล้วจิตใจเราก็จะยิ่งแย่
ใช่มันจะทำให้แบบว่าเออรู้สึกแบบว่าเจ็บมากขึ้นเอออันนี้เป็นข้อควรที่ควรระวังนะคะ
เออประมาณนี้นะคะ อืม ค่ะ
อืมแต่ว่ามีบ่อยก็ไม่ดีมี ไม่มีเลยก็ไม่ดีเออแบบควรจะมีแบบว่าอย่างพอเหมาะแล้วก็ถูกวิธีด้วยเนาะจะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ต่อไปนะคะความลับที่สามก็คือมันง่ายกว่าที่จะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ถ้ามีเซ็กส์ในระหว่างที่มีประจำเดือน
ค่ะ อ
เออก็คือว่าถ้ามีเซ็กส์ในระหว่างที่มีประจำเดือนเนี่ยก็คือจะทำให้ติด
ืม เขาบอกว่ามันไม่ท้องก็จริงแต่ว่าสามารถติดเชื้อโรคได้
จะทำให้ติดมีโรคติดต่อ ใช่แล้วนะคะก็คือว่าการมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างที่มีประจำเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโอกาสน้อยมากนะคะที่คุณจะท้องแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ร่างกายเนี่ยจะติดเชื้อได้มากที่สุด
อืม อืม ค่ะ
อืมนะคะเพราะบอกว่าเหตุผลก็คือการเปลี่ยนแปลงความสมดุลของกรดด่างในช่องคลอดเนี่ยระหว่างการมีรอบเดือนเนี่ยจะมีแบคทีเรียทำให้แบบว่าแพร่จำนวนได้ง่ายเออเพราะปกติแล้วช่องคลอดเนี่ยจะมีแบบว่ากรดเพียงเล็กน้อยนะคะมีสภาวะที่แบคทีเรียไม่ชอบแต่ว่าเลือดจะทำให้มีความเป็นด่างสูง อาทำให้สภาวะที่แบคทีเรียจะเติบโตจะแพร่กระจายเนี่ยมันมีมากขึ้นนั่นเองนะคะก็คือถ้าไม่ไม่แน่ใจในสุขภาพทางเพศของคู่รักเราเนี่ยก็ไม่แนะนำแบบว่าก็ควรจะสวมถุงยางอนามัยอย่างสม่ำเสมออืม
อืม อืม เนาะ
นั่นเองนะคะเพราะว่าป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็สำหรับบุคคลที่ไม่พร้อมนะคะแบบว่าคือไม่อยากมีบุตรก่อนวัยอันควรก็ควรจะสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะหลังมีเพศสัมพันธ์ด้วยนั่นเองเอาละค่ะต่อไปนะคะก็คือการร่วมเพศไม่เพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อราในช่องคลอดอ่าแต่ว่า
ค่ะ อืมค่ะ
oral sex อาจจะเป็นได้นะคะเออเขาบอกว่าเนี่ยมหาวิทยาลัยมิชิมิชิแกนนะคะได้วิจัยออกมาแล้วนะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้ส่งต่อเชื้อราให้ผู้หญิงผ่านทางการร่วมเพศแน่นอนนะคะแต่ว่าลดความเสี่ยงในการติดเชื้อซ้ำๆนั่นเอง
นะ อืม
อืม
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่ได้เป็นโรคเอ่อหรือว่าเชื้อราในช่องปากนะแต่ว่าก็อาจทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถติดเชื้อโรคได้ด้วยการทำออรัลเซ็กนั่นเองเนาะ
ค่ะ อ่า อืม ใช่แล้วอืม
อืม ประมาณนี้เนาะ
มันไม่ค่อยดีนะคะใช่ก็ไม่ค่อยแนะนำต่อไปนะคะเขาบอกว่ากลิ่นเหมือนปัสสาวะที่รอบๆอวัยวะเพศเนี่ยอาจไม่ใช่ปัสสาวะแต่อาจจะเป็นเหงื่อนะคะแต่คุณจัดการมันได้
อืม ค่ะ ใช่ อืม
อืม
ให้หลีกเลี่ยงเป็นพวกกางเกงในหรือว่าถุงน่องที่มีผ้าอ่าผ้าอะไรนะสักอย่างหนึ่งผ้าไซนอนอะไรสักอย่างนี้แหละเออไนลอนเออ
ไนลอน เออมันจะช่วยกักความร้อนได้
อะไรของฉันเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ยไซนอน
ไซลอน ไนลอนนี่เหมือนหลังคาแกนายมีแต่ไนลอน
เออ
เออ
<laughs> ผ้าไนลอนนี่แหละเออ
หรือว่าเราเขาบอกว่าเนี่ยจะช่วยโรยแป้งก็ได้นะคะโรยแป้งให้แบบว่าป้องกันการที่แบบว่าเหมือนดูดซึมดูดดูดซึมดูดซึมดูดซับความชื้น
อืม ค่ะ
อ่านั่นเองนะคะแป้งขอเป็นแบบว่าแป้งเด็กเนาะแป้งแคร์นะคะแป้ง
ใช่ อ่อนโยนนิดนึงเพราะน้องสาวเราก็อาจจะอ่อนโยนนะคะเออ
แป้ง อ่า แป้งข้าวโพดแป้งเหนียวอะไรอย่างงี้ไม่เอานะคะมันใช้ไม่ได้
บอบบาง ไม่ใช่เท่าขนมนะแก
<laughs> เดี๋ยวบางคนแบบว่าคิดว่าแป้งอะไรก็ได้ไงโรยไปเถอะอะไรอย่างงี้จริงๆเราไม่ใช่
แป้ง ซื้อแป้งข้าวเหนียวมาเลยโรยจากตรงเกงใน
ทำขนมเลยจ้านวดนวดนวด
ใส่น้ำนิดนึง
เออไม่ใช่จะอ้วกแล้ว เอาละ
อะไรเนี่ยพูดเรื่องอะไรเนี่ยแนท
เออพูดเรื่องอะไรเนี่ยเธอเนี่ยค่ะก็
อันนี้พูดเรื่องการดูแลไม่ใช่เรื่องทำให้มันแย่ลงปะ
เออเหมือนเราจะช่วยทำให้เขาเข้าใจผิดป่ะว่าสิ่งที่เราพูดว่ามันไอ้นี่เออนะคะแต่ว่ายังไงก็ดีนะคะการรักษาความสะอาดเนาะของน้องสาวเรา
เออ ค่ะ อืมก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้ว
สิ่งสำคัญอ่ามีเซ็กซ์อย่างที่เราบอกมาการมีเซ็กซ์ยังไง
อืม
ควรสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันโรคติดต่อหรือว่าตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ด้วยเนาะ
เนาะ ใช่แล้วก็ช่วยลดเอ่อภาวะการทำแท้งด้วยเอออันนี้ก็เป็นปัญหาของสังคมเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะในช่วง ใช่แล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะแต่ช่วงหน้าเราจะมีสาระความรู้ดีๆอะไรมาฝากผู้ชมอีกเนี่ยติดตามชมได้ค่ะ
อืม ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
ที่หนูมีผิวพรรณสวยใสแบบนี้เพราะหนูใช้ บี วัน ค่ะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสเหมือนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ ก็แนะนำเลยต้องใช้ บี วัน ค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็ บี วัน เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสองล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับช่วงที่สองของรายการค่ะอ่ะแนทพูดถึงเรื่องความสวยความงามเนี่ยผู้หญิง
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมักจะไม่ยอมแพ้กันอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องความสวยผิวพรรณแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนาะ
อืม แต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับกลเม็ดวิธีทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นในแบบที่ต่างกันไปนะคะ
เออ ใช่
แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดกันใช่ไหมเป็นการเสริมสร้างตัวเองจากภายใน
เนาะ วันนี้ก็เป็น การสร้างความสวยมาจากภายในนั่นเอง
ใช่แล้วเพราะว่าภายนอกแต่งหน้าใครๆก็สวยได้ถูกปะแต่ผิวพรรณที่ดีนะคะเปล่งปลั่งเนี่ย
ใช่ ควรดีมาจากภายในโดยการรับประทาน
ใช่เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
อาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางสารอาหารนั่นเอง
ค่ะ ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยน้ำก็มีมาฝากกันค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะ
ค่ะ อืม
มาดูกันค่ะกับอาหารที่มีประโยชน์ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าถั่ว ถั่วเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนเหล็กแล้วก็วิตามิน
อ่า
บี นะคะ
ค่ะ
เมื่อรับประทานแล้วเนี่ยอาหารที่มีไฟเบอร์ชนิดนี้เนี่ยก็สามารถละน้ำละลายน้ำได้ละลาย
ละนาย
<laughs> เอาเอาลอลิงกับนอหนูมาผสมกัน
เออไม่เป็นไร
ละลายน้ำได้นะคะเขาบอกว่าไฟเบอร์เนี่ยจะไปเคลือบผิวกระเพาะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มเร็วอิ่มนานแล้วก็ทำให้ไม่อ้วนด้วย
ค่ะ นี่ไงอย่างบางคนนะคะชอบทานอาเนี่ยนมถั่วเหลือง
อืม
อ่าหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองมันจะทำให้เราอิ่มท้องนะคะอยู่ได้นาน
ค่ะ อืม
บางคนผู้หญิงเนี่ยอยากจะลดความอ้วนตอนกลางคืนใช่ไหมทานนมแต่ว่าแนะนำให้เป็นนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ดีกว่านะคะเพื่อป้องกันการที่แบบว่าช่วยที่แบบว่า
ใช่ แต่ก็ต้องเลือกช่วงเวลาด้วยนะจ๊ะตัวเอง
อ่า
นมถั่วเหลืองเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ใช่
จริงเหรอ
มันอิ่มจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดทานในช่วงช่วงตอนกลางคืนมีคนเตือนมาแบบว่าการ
แต่มันทำให้อ้วนด้วยเหรอ อ๋อ
เลือกช่วงเวลาที่จะทานด้วย
ค่ะ
เออ
อย่างชอบแบบถั่วถั่วแบบไหนดีอะ
ฮะถั่วดำเหรอ
ถั่วที่ขายตามบ้านบางคนชอบถั่วดาว
แนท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 ชอบถั่วดำเหรอ
ไม่เอานะคะถั่วดาวชอบถั่วเขี